ซื้อรถ Yaris Ativ วันนี้รับไปเลย ดอกเบี้ย 0%พร้อมกับของแถมครบ สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์นินิวโตโยต้านครธนค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ Yaris Ativ นะคะ รุ่น Premium Luxury นั่นเองนะคะ Yaris ของเขานะคะมีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็จะมีรุ่นสปอร์ตนะคะ รุ่น Smart แล้วก็พรีเมียมนะคะ Premium Luxury นะคะ แต่วันนี้เราอยู่กับตัวท็อปสุดเลยนะคะ ซึ่งเป็นสีขาวมุกนะคะ ที่จอดอยู่ด้านนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีแดงนะคะ สีดำแล้วก็สีเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะ แล้วก็สีส้มค่ะ ราคาก็ถ้าเป็นสีขาวมุกกับสีส้มเนี่ยราคาปรับขึ้น 7,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยเราแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปดูด้านหน้ากันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็น 1,200 ซีซีนะคะ 94 แรงม้านะคะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ว่าคันนี้เราแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปชมด้านหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้เราได้ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ เป็นของแท้ของโตโยต้าเลยนะคะ และรุ่นนี้นะคะมาตรฐานของเขานะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะคะ แล้วก็ข้างหลัง 4 จุดนะคะ และก็ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ติดตั้งของยี่ห้อ S Skirt นะคะ สปอร์ตมากๆเลยนะคะทำให้รถด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างคันนี้นะคะ เราได้ เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เดิมขอบ 16 นะคะ แต่คันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นขอบ 17 นะคะ ดูแบบสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ เรามีหลายลายให้เลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ฟิล์มคันนี้นะคะ เราติดของฟิล์มเซรามิกนะคะ คันนี้ได้ติดตั้งอยู่ที่ 60-80% นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ เบ้ากันรอยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มกันรอยนะคะ เราติดตั้งให้เลยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างค่ะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็แจ้งทางเซลล์ได้เลยว่าชอบ แล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังนะคะ 40 ลิตรค่ะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรค่ะ ต้องบอกเลยว่าขับแบบยาวๆไปเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันมากนะคะ แล้วไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ครีบฉลามนะคะ ติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะเนี่ยสปอยเลอร์นะคะ match กันมากๆเลยนะคะกับสเกิร์ตนะคะ พร้อมกับท่อคู่นะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะถอยนะคะ 4 จุดนะคะ ด้านหลัง แล้วก็ คันนี้เนี่ยมีกล้องมองรอบคันนะคะ ติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ เรียกกล้องนะคะ โอเค แล้วก็แถมถาดท้ายให้ด้วยค่ะ ข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ มี GR Sport ให้ด้วยนะคะ ติดตั้งให้ด้วยนะคะ ฟรีๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว ด้านในนะคะ ด้านในนะคะ รุ่นท็อปของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะแดงนะคะ พร้อมกับตะเข็บสีแดงนะคะ จากโรงงานเลย แล้วก็แผงประตูนะคะ ก็จะบุเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยค่ะ ตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำตอนนี้นะคะ เราอยู่ภายในรถของตัว Ativ ตัวท็อปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะคือที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ จอของเขาก็จะเป็นขนาด 9 นิ้วนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมี ตัวช่วยกรองอากาศด้วยค่ะ PM 2.5 ด้วยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ auto brake hold ด้วยค่ะ มาพร้อมกับเขาเรียกว่าโครเมียมนะคะ แผงคอนโซลด้านหน้าค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ รับกับ เขาเรียกว่าคอนโซลตรงนี้ที่เป็นสีแดงสีเดียวกับเบาะเลยนะคะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับกล้องนะคะ บันทึกวิดีโอนะคะ ด้านหน้าได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ตัวท็อปของเขาเนี่ยราคา 76,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าเราชอบสีอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปแนะนำแคมเปญพิเศษดีกว่าค่ะ หลังจากพาดูรีวิวรถยาริสตัวท็อปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าหากคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ รถแต่งประมาณนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาเซลล์นินิวได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่โอนจองเข้าบริษัทนะคะ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นสัญญาทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถด้วยรถสไลด์นะคะ ทั่วประเทศเช่นกันนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะใจนะคะ รถแต่งประมาณนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาเซลล์นินิวได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่โอนจองเข้าบริษัทนะคะ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นสัญญาทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถด้วยรถสไลด์นะคะ ทั่วประเทศเช่นกันนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ดาวน์ 25% นะคะ รับไปเลยดอกเบี้ย 0% นะคะ ผ่อนนานถึง 48 งวดด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ทำงานบริษัทนะคะ อยากจะออกรถงบน้อยๆนะคะ เราก็สามารถออกรถแค่ 5,800 บาทได้เลยนะคะ เพียงมีคุณสมบัติคือทำงานอายุงาน 1 ปีนะคะ รับเงินผ่านบัญชีนะคะ มี statement นะคะ แล้วก็มีสำเนารถคันเก่านะคะ ครอบครองเกิน 2 ปีนะคะ เราก็ใช้สิทธิ์ออกรถเพียง 5,800 บาทได้นะคะสำหรับซัพพลายเออร์นะคะ รับไปเลยส่วนลดเพิ่มนะคะ 10,000 บาทนะคะ เราสามารถโอนสิทธิ์ให้สามีภรรยาพ่อแม่ลูกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะคะ รถแต่งแบบนี้สเปคแบบนี้นะคะ หรือว่าต้องการโปรโมชั่นแบบไหนก็ทักมาหาเซลล์นินิวได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ